ต่อกันครับผมกับ StarCraft สอง Wings of Liberty อีกแล้วนะฮะ
This moon has pockets of intense cold called flash freeze storms.
Heart of the Swarm เนาะ ตอนที่สี่ ด่านที่สี่ นะครับ ผมเลือกมาเป็นด่านที่เป็น
One such storm is approaching.
Alroach เนาะ Alroach มาเป็นตัว unit ใหม่นะครับ แล้วก็ ผมเลือก
Nothing stands in my way.
Metabolism ของ
Yes?
Zerg เนี่ยเป็นตีเร็วห้าสิบเปอร์เซ็นต์
The swarm hungers.
นะฮะ อันนี้สรุปให้ฟังละ
Push ahead.
คร่าวๆ
I have to find an Ursadon matriarch and get her essence.
มันก็จะกลับเร็วนิด นึง โอเคข้าต้อง รีบตามหา
Who asked you?
Ursadon Matriarch แล้วก็เอามวลสารของเธอมาให้ ได้
The swarm never rests.
ตอนนี้เราไล่ช่วยเพื่อนๆที่เขาถูก แช่แข็งก่อน
There's not much time. This world is mine.
This Zerg is feral.
อ่าฮะ Zerg พวกนี้ ดุดัน
It is not under the control of any higher entity.
ยังไม่มีใครควบคุมเขาได้
Quickly. Get going.
โอเค
Push ahead.
เออเออ
There's not another feral roach.
เจออีกหนึ่งตัวแล้ว
Something is very wrong.
บางอย่างผิดเพี้ยน
Going. This world is mine. The swarm never rests.
พยายามแบบ ให้ Zergling เขาแท้งซึ่งมันก็แปลกๆกันนะฮะอ่ะ
You have my...
The flash freeze is near.
กำลัง จะโดนพายุน้ำแข็งแล้ว
I just have to find an Ursadon matriarch.
เขาต้องตามหา Ursadon Matriarch ให้เจอ
Stands in my way.
เพื่อให้เราทนหนาวให้ได้นะฮะ
Get going.
นั่นกำ
The flash freeze has arrived. Your troops are frozen.
ลมหนาวมาถึงแล้ว กองทัพของท่านจะแข็งทื่อ เออร์ซดอนพวกนี้นำโดยแม่
Ursadon, led by Matriarch, strong essence.
นางพญามัน มีมวลสารที่แข็งแกร่ง
Once local essence assimilated, swarm will resist flash freeze.
เมื่อสามารถ สกัดออกมาได้ Swarm จะสามารถทนทานต่อความหนาวหมายความว่าต้องฆ่ามัน
Flash freeze now ending.
ยกขึ้น
Push ahead.
นั่นแหละครับ
Let's get this over with.
โรชถอยระวังระวังมันตีแรงมากแล้วก็รัวมากนะฮะ
Out.
โอเค
Essence assimilated. Swarm resistant to flash freeze.
ตอนนี้ถึง Swarm นะครับไม่ไม่ติดหนาวแล้วนะ
Excellent. And now I can sense Nefasha's hive cluster nearby.
เยี่ยม ตอนนี้ข้าก็สัมผัสรังของนาฟาสอยู่ใกล้ๆได้ด้วย
Injured roaches able to burrow, regain health.
มีโรชบาดเจ็บ สามารถฝังลงพื้นได้ ฟื้นเลือดอย่างรวดเร็ว
Push ahead. Speak quickly.
รถดำดินแล้วเติมเลือดได้นะค่อยๆหิว
Nefasha's brood. The Protoss must have wiped them out.
นี่มันทัพของนาฟา สนี่นะ
I'll awaken this hive cluster for the swarm.
โปรตอสก็จะกำจัดมันแน่หากตื่นขึ้นข้าจะต้องนำมันมาใช้ให้กับ Swarm
The Protoss sense the awakening.
โปรตอสสัมผัสถึงการตื่นขึ้นแล้วพวกเขารู้ว่าเรามาถึงค่ะโอเคตาเราด่านนี้ก็จะทำลาย
They are aware of our presence.
Psionic Spire ทั้งหมดสามจุดนะฮะ
Who asked you?
ดำหรือยัง
Additional Matriarch essence nearby.
ดำอีกเติม
If collected, swarm can become more efficient in flash freeze.
เขาบอกว่า สัมผัสถึงมวลสารใกล้ๆ ถ้าเก็บมันมาเนี่ยจะมีประโยชน์มากนะครับในการใช้กับพายุน้ำแข็ง
I do like an efficient swarm. If I have a chance, I will hunt down some matriarchs.
ถ้าข้ามีโอกาสข้าจะหาทางไปจัดการนางพญาให้นะครับเป็นภารกิจเสริมเนาะสองจุดด้วยกันซึ่งก็น่าสนใจมากๆแหละและผมก็จะต้องทำด้วยนะช่วยได้ดีเลยอ่ามีฐานอัปเกรดได้ยัง Spawning Pool มีให้แล้วแต่ยังไม่มีเจ้าตัวอ่าเจ้านี่ครับอะไรนะ Evolution Chamber พาศึกไปหาเธอเราโปรตอสผู้กล้าทั้งหลายกันบ้านกัน
We require more minerals.
อันตราย
We require more minerals. Protoss approaching the hive cluster.
โปรตอสกำลังมาหา ที่ Hive Cluster ขอรับค่ะ
Flash freeze approaching. The Protoss will be vulnerable until it passes.
เอาติดน้ำ แข็งพอดีปะโถ โอเค แล้วก็
The Protoss are defenseless. Attack now.
ตอนนี้มันไร้การป้องกันแล้วครับ ต้องบุกตอนนี้แหละ
Who asked you? This world is mine.
ไป พยายามเข้าให้ได้มาก ที่สุดนะ
Push ahead.
แล้วก็ค่อยๆถอยตอนที่พายุน้ำแข็งหมดนะครับในอีกสามสิบวิอะไรอย่างนั้นเป็นต้น เอาเกราะเปลือกกันโอเค
You have my attention.
ตรงนี้ ค่อยๆเล่นเป็นตัวๆไปครับ เก้าวิ
There's not much time.
ถอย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 
Flash freeze is passing.
หมดละ <laughs> พอมันหายแล้วก็แค่ถอยแล้วก็
Out with it.
โดนรัวๆขอ spore crawler สักหนึ่งครับ ใช้ร้อยหนึ่ง ร้อย mineral
Speak quickly.
โอเคแล้วก็ กำจัดพวกนางพญาเออร์ซดอนสองจุดเนาะ ภารกิจเสริมนะฮะเดี๋ยวค่อยแวบไป
Push ahead. Get going.
ตอนนี้ การบ้านก่อนนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะบุกมาเมื่อไหร่ยังไงนะ
Yes?
แล้วก็ระหว่างขยายไข่ด้วยครับ
We require more minerals. We require more minerals.
โอเค ขยายคลิปไป ชอบเรียกคลิปว่าไข่ อ่าขึ้นบนหรือว่าลงล่างดี ขึ้นบนดีกว่า ครับผม
What is it now?
Spawn มา Overlord อีกแล้ว มาแล้วครับ
The swarm never rests.
Flash freeze will be here soon.
เราเสียนางพญาไปหนึ่งแล้วโอ้โห บุกขึ้นมาแป๊บเดียว โอเคน้ำแข็งจะมาในอีกสิบกว่าวิครับ
We must aid that uncreep. We require more minerals.
รอเลย
There's not much time.
เข้าเลย
Flash freeze storm has arrived.
โอเค
Press our advantage. Destroy the Protoss.
ใช้ข้อได้เปรียบตรงนี้ทำลายโปรตอนให้หมด
The swarm never rests.
ใช่ครับ แล้วก็เก็บแหล่งพลังงาน เราสร้างโรชหรือยัง ยังเนาะ เฮ้ยมีโรชแล้วนู่นนู่นนู่น งั้นก็ Overlord ครับ
There's not much time.
เหลือสิบห้าวิ ฐานมันไร้พลังงานแล้ว น่าจะทัน
Flash freeze storm is fading.
โอเค อัปเกรดรอ หายแล้วแต่ว่า เสียรถไปหนึ่ง
Who asked you?
โอ เค
What is it now? Nothing stands in my...
เรียบร้อยครับ
One down.
ล่วงหนึ่ง
Even if you destroy our spire,
ถึงแม้เจ้าจะ ทำลาย
we will give word to Shakuras.
สปายของเราเราก็ส่งข่าวให้ชักกุรัตได้อยู่ดี
Out with it.
ดูหมานดูมัน กลัวโดนทำลายจนพังเหมือนกันครับ
Yes?
โอเคแล้วก็เหมือนจะมีเบสใหม่มาให้ตรงนี้ไปดูสิ
The swarm never rests.
ไม่มีอะไรนะ
Push ahead. The swarm hungers. Who asked you?
บ้าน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 
Every Protoss on this planet, the Firstborn will destroy.
Get this over with.
ใช่ครับระวังฮะ
You have my attention. Yes?
เออโรช ใช่ครับโรชเขาจะตีตัวบินไม่ได้
The swarm hungers.
จำเป็นจะต้องมี
Flash freeze storm approaching soon.
ควีนช่วยนะฮะ แบ่งไปสามแล้วก็เดี๋ยวเราไปขยายเบสข้างบนด้วยครับ โอเค พายุน้ำแข็ง
Nothing stands in my way.
มาไวมาก
Push ahead.
อ่าบุก ตรง
A flash freeze storm has hit.
ที่สองแล้วกัน ครับ
The Protoss are defenseless. Attack now.
ผมจะไปบุกภารกิจเสริมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไป เกิดอะไรขึ้น ที่บ้าน
This world is mine.
ไม่นะไอ้พวกนี้มันทานหนาวเหมือนกัน
The swarm never rests.
โอ้แย่แล้วฮะ กลับบ้านมากัน ก่อน
Get this over with.
งั้นเดี๋ยวต้องบ้านต้องแน่นหนากว่านี้
There's not speak quickly.
เอาไป โอ้เหลือยี่สิบวิอะไม่ทันหรือเปล่าเนี่ย โอ้หลอด อ่ะครับ อย่างน้อย
Nothing stands in my way.
รอบนี้เราได้แค่ ภารกิจเสริมก็ยังดีนะฮะ
Push ahead. Get going.
Flash freeze storm is fading.
แล้วมันไปไวมากมาไวไปไว
Ahead. Let's get this over with.
หมดแล้วครับ
The swarm never rests.
เอาแกนเวลอัพ
Matriarch essence useful.
มวลสารนั้นมีประโยชน์ มาก
Visibility during flash freeze increased.
ระยะเวลาของ การโดนน้ำแข็งเพิ่มขึ้นอ๋อเหรอเยี่ยมเลย
You have my attention.
ไป กลับ
This world is mine.
เพิ่งรู้เหมือนกัน เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเวลาเล่น Zerg Campaign นะครับไม่ค่อยได้เล่นบ่อยนะ เออเออกลับมา
Nothing stands in my way. Push ahead.
มันโหมขึ้นข้างบนครับ ถอยมา
Let's get this over with.
เราจะต้อง เจอเห็น
Yes? Who asked?
ผมลงโดนะ สร้างไข่ผิด
What is it? Speak quickly.
นั่นแหละครับ
There's not much. You have my attention. Get going.
ว้ายเกือบนะ
Push ahead.
Flash freeze will be here soon.
จะแข็งอยู่ <laughs> ไวมากแป๊บเดียว Overlord ครับผมแล้วก็ อันนี้โดนห้า วิรอแป
The swarm never rests.
๊ บจะแข็งแล้ว มันจะโดนแช่ แล้ว
A flash freeze storm has hit.
นั่นแหละครับ ก็นางพญามา
You have my attention. Who asked you? Yes? Out with it. Nafash. I didn't have much hope of finding you alive at this point.
โอเค ข้าไม่นึกว่าจะได้เจอเจ้าในสภาพนี้
The Protoss will pay many times over.
ศพของนาฟ้าอยู่ตรงนี้นะฮะเพิ่งรู้
The swarm never rests.
ค่อยๆ ดันเข้าไปเนาะ เก็บแรงพลังงานกัน
Push ahead.
เหลือสิบวิครับ มีใครโดดลงมาด้วย พวกอุสดอนเนาะ
The flash freeze is ending.
ห้าวิ เดี๋ยวปล่อยให้มันตี กันเอง
The swarm hungers. You have... Out with it.
สามตัวว่างงานขนเลยครับ แล้วก็ โรชมา Overlord มา
Yes?
โอเค ขยายเข้าไป
What is it now?
เอ่อ ควีนมา ลงคลิปครับ
Get... Who asked you?
อ่ะเดี๋ยว แกมาทำไมเนี่ย ใจเย็นครับ
The swarm never rests.
วาย บ้าเอ้ยเล่น Immortal แล้ว หลังก็เข้า เข้าหน้าเข้าหลังเหรอ
Yes?
โรชมา โอเค
What is it now? You have my attention.
คลิปยาวมา แพร่ไป
Speak quickly.
เหลือสามสิบวิ
Flash freeze will be here soon.
ครับผม รับทราบ
There's not much time.
เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน
Push ahead.
thank you ต่อไปเป็น Zergling ครับ
The swarm hungers. Let's get this over with.
เราก็จะรอ เข้า
The swarm never rests.
ตำแหน่งที่สอง ห้าวิ
This world is mine.
A flash freeze storm has hit.
Nothing stands in my way.
มาครับ มาแล้วครับพายุน้ำแข็งมาแล้ว เออ ตรงนั้นด้านหลัง ด้านหลังโดน ล่อมาฮะ
Get going. There's not much time.
โอเค ให้ไว
What is it now?
ให้ไว ให้ไว
Let's get this over with.
เยี่ยม นี่แล้วมันก็เข้าเหมือนกัน ตรงนี้ข้างบนมาอย่างเยอะ
Push ahead.
<laughs>
Nothing stands in my way.
อ่ะ
This world is mine. Get going. There's not much time.
โอเค
Flash freeze is passing.
Let's get this over with.
หมดครับ
Push ahead. Nothing stands. This world is mine.
โอ้หลอดนี่คือแบบแป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มเนาะหลังเข้า หน้าก็มีหลังก็มา เอาเข้าไปเอา
Nothing stands.
ใช่ นั่นแหละครับผม หลังเข้า เยี่ยม
There's not much time. Yes?
เอา
This world is mine.
เข้า quest เสริมเลยฮะ
Get going.
กันอัพ yes sir เอากำลังเสริมมา
Essence assimilated. Swarm perfectly adapted to fight in flash freeze storms.
รวมกลุ่มแป๊บหนึ่ง Zergling มา โอเค Overlord นิดนึง
The swarm hungers. You have my attention.
อ่าใครครับคลิป คลิปยาวไป ตรงนู้นด้วย ยาวไป
In a few moments, there will be a flash freeze.
ในไม่ช้านี้จะมี flash freeze และขอรับ เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนอีก ยี่สิบ วินะครับ อ่า มันเพิ่ม พวกเออร์สดอนก็เริ่มอาละวาดรัวๆ
Yes? Who asked you?
ขึ้นมา
What is it?
Queen มา ลงคลิปรัวๆ
This world.
Flash freeze.
ไปเข้าเลย
Let's get this over with.
โอเค
Get going.
ไปตำแหน่งภารกิจหลักที่สองนะ ภารกิจเสริมเราเสร็จหมดแล้วเนาะ
Nothing stands in my way.
ตัดพลังงานก่อน
Push ahead. There's not much time.
ใช่
The swarm never rests.
เราจะให้เขาเข้า
Let's get this over with. Get going.
ตัวที่เป็นตัวเป้งๆก่อนนะฮะ
Nothing stands in my way.
เล่นหลักเลยฮะ ไม่รู้ไหวไหม
There's not much time.
เอาสู้ๆนั่น แหละครับ
The swarm never rests.
จุดที่สองผ่านไป เหลืออยู่สอง วิ
Push ahead. One more left.
It's no use, Kerrigan.
มันไร้ประโยชน์คือกัน
Shakuras will destroy you.
ชักกูเราจะทำลายพวกเจ้าได้อยู่ดี
The flash freeze is ending.
Flash freeze จะจบแล้วจ้า หมดก็หมดฐานมันก็หมดพอดี นี่จะขึ้นเป็นเบรกสามเลยก็ได้นะ ถ้าเรา ต้องการนะ
The swarm never rests.
โอเค เป็น อันเสร็จพิธี
Let's get this over with.
ลงข้างล่างครับ
This world.
คลิปยาวไป
Swarm hungers.
อ่ะ มันมาพอดี แบม Immortal
Push ahead.
ยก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 
Get going.
นั่นแหละครับ มัน เจาะแรงมากเลย
We should wait for a flash freeze before attacking this heavily fortified location.
รอแป๊บหนึ่ง ใช่ เราต้องรอ น้ำแข็ง ทำงานแป๊บนะฮะ
Speak quickly.
กำลังเสริมแล้วก็เรื่อยๆนะครับ
Who asked you?
อ่ะโรสดอน ใบ มาผิดเวลานะเพื่อนนะ โอเคสี่สิบ วิแล้วเดี๋ยวสี่สิบวิปุ๊บผมจะดันยาวเลยนะหรือว่าเรา
Get going.
ค่อยๆดันเข้าไป
There's not much time.
เลย จะดีกว่าไหมเธอ
The swarm hungers.
เข้าไปเลยแล้ว
Flash freeze coming in soon.
กัน อู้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  เซอร์บรัสครับมาไวมาก
World. Let's get this over with. What is it now? There's not much time.
โอเค
The swarm never rests. Get going.
ดันเข้าไป แข็งพอดี
Flash freeze storm has arrived.
แต่ประเด็นคือ
World is mine.
เราก็หายไปเยอะเหมือนกัน นะฮะเออร์ซดอนบุกฐาน
What is it now?
เออร์ซดอนบุกฐาน
Push ahead. Get going.
โอเค มาตามมา
There's not much time. What is it now? Let's get this over with.
อีกสิบแปดวิครับ จะขึ้นเบสสี่จริงเราควรจะทะลวงเข้าไปเลยนะแต่ว่า
Push ahead.
เคลียร์กันดีกว่า
This world is mine.
Flash freeze ending. We should retreat until the next storm hits.
โอเคเซอร์รัส นั่นแหละครับ
Nothing stands in my way. You have my attention.
นั่นแหละครับโหตัวบินเยอะมากอ่ะเหมือนมันรู้ว่าเรา
The swarm never rests.
เรามีโรสส่วนใหญ่ครับด่านนี้เน้นโรสแล้วมันก็เลยเอาตัวบินมาแก้เพราะว่าโรสยิงตัวบินไม่ได้
Let's get this over with.
แต่ไม่เป็นไร
There's not much time.
ไหวอยู่
Push ahead.
เรามั้ง อ้อมๆเยื้องๆขึ้นๆข้างบน หน่อย
Get going.
ใช่ครับเป็นอัน จบด่านละมั้ง หวังว่า
You'll regret that. This who asked you?
นั่นแหละครับเรียบร้อย yes
This world is mine.
<laughs> เสร็จพิธีสปายพังหมดแล้วถอยก่อนเร็ว
The Protoss expedition will be unable to contact Shakuras.
กลุ่มสำรวจโปรตอสจะไม่สามารถติดต่อชัยโกรัสได้แล้วขอรับ
Now they have to deal with us.
ตอนนี้มันก็ต้องมาเจอกับเรา <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมเป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากที่มาสนุกสนานกันเนาะเจอกันใหม่ด่านต่อไปด่านนี้สวัสดีครับ